นี่ยจะลองลองทุกศาสตร์เลยเก็บหินก็ต้องลองเพราะทุกคนหินอย่างที่ครูบอกทําไมต้องเก็บหินทุกคนลองนึกดีๆนะหินคือพลังงานใช่ไหมที่เราเคยบอกไปแล้วเริ่มต้นจากแม่ครูนี้แหละเรื่องหินน่ะนะคะแล้วเฮ้ยทาไมมันขอได้ทาไมมันเราก็เคยแปลกใจแต่พอเรามารู้จากครูบาอาจารย์กับหนังสือไปดูหนังสือได้เลย,เลยหรือไปเซิร์ชดูทุกคนหินทุกก้อนมีพลังงานหินบางที่อ่ะ ทำไมครูถึงให้เก็บบริเวณบ้านตัวเองสังเกตนะไปดูในคลิปนะทำไมครูให้เก็บหินบริเวณบ้านตัวเองหินแต่ละที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะมีพลังงานเป็นของเขาอะ่ะบางคนพลังงานไม่ถึง แล้วไปเก็บหินในแม่น้ําลําทานหรือว่าอะไรอย่างนี้พี่โอหรือว่าวัดเมิดอย่าไปเก็บมาเด็ดขาดนะห้ามนะถ้าเป็นสารที่ก่อห้ามจะเก็บหินมาจากวัดจากสถานที่ในวัดก็ว็ถในสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิโบราณโบราณไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าบุญเราไม่ถึงพลังไม่ถึงเมื่อก่อนครูก็ไม่รู้ครูก็เพิ่งไปศึกษาเหมือนกันแล้วก็ตรงที่ไหนก็ได้ก่อนที่เราจะเก็บเราต้องบอกกล่าวก่อนเนาะเราต้องบอกกล่าว เจ้าพี่เจ้าทางก่อนนี่คือคนเชื่อกวานเชื่อไนงะคือเขาต้องมีเจ้าของอะไรตรงนั้นอนะเราก็ต้องบอกกล่าวแล้วก็พูดในไหนแล้วก็จลลนะหมูแล้วแ่ะเราก็ต้องพูดจากเขาดีๆนะบอกว่าหนูขอเก็บหินเนี่ยไปบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ ขออย่าได้ทักได้ทวงอะไรนี้ก็ว่าไปแต่แต่ไม่ควรแต่ไม่ควรเก็บมาหมายถึงว่าในสารที่ศักดิ์ใช่แต่หินน่ะครัวสักทุกสถานที่หมายถึงว่าข้างนอกเหมือนกันแต่ว่าครัวอยากให้เก็บบริเวณใกล้บ้านถ้าบ้านไม่มีก็เป็นบริษัทถ้าบริษัทไม่มีก็ไปเอาบริษัทนพเก้านะคะเพราะเจ้าที่เจ้าทางบ้านครูใจดีแต่บางคนไปเก็บมาคือบางทีมีโชคมีลาบอะไรอย่างเงี้ยบางทีเป็นของเราอย่างเงี้ยก็ได้พลังงานบุญเราถึงนะคะแล้วเสร็จแล้วค่ะ หินเปรียบเป็นพลังงานถ้าเรากับหินสามารถจูนพลังงานกันได้ทุกคนเปรียบเสมือนเรามีของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปไหนตลอดปลอดภัยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ครูเชื่อมาตลอดครูนี่กับว่าหินทุกวันนะคะขบวอสได้เลยนะพี่หินเงินล้านพี่หินซับบาดาลพี่หินพรจากฟ้าหินเตหมื่นล้านหินเต็มหัวนอนอ่ะจริงของพี่เคยหินเต็มหิ้งพระหินคือพลังงานแล้วเราหิ้งพระเราอะมีหิน แล้วก็ทั้งหินคนนั้นให้คนนี้ให้คนนั้นส่งมาให้เป็นหินหยกเป็นหินเยอะเต็มไปหมดเลยแต่หินที่ครูให้คุณเก็บอะ่ะก็คือหินธรรมดาที่บ้านคุณแล้วพอเก็บมาล้างทําความสะอาดตากแดดรับพลังงานแดดแล้วเอาเข้าบ้านเอาไปสวดมนต์ทุกคนเชื่อไหมหินนะคะจะปรากฏบางอย่างให้คุณเห็นของครู่ปรากฏเป็นรูปคนนะคะเป็นรูปคนเลยทุกคนหินของครูปรากฏเป็นรูปคนนะคะแล้วครัวคุณหินของพี่ที่พี่ปลา ให้มาเน่ะเหมือนกับเป็นรอยพระพุทธบาทเลยถามพี่ถามถามพี่พอดูเป็นพระพุทธบาทจิ๋วแต่ว่าก้อนใหญ่ประมาณนะขนาดเนี้ยประมาณเนี้ยเป็นรอยประทับเลยแหละเหมือนเหมือนรอยเหมือนรอยพุทธบาทเลยเหมือนรอยเท้าอะลรใช่แลรอยเท้าคนนั่นแหละใช่แล้วทีนี้ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเราเริ่มต้นจากการคือบางคนไม่เชื่อไงทุกคนเพราะเหมือนที่วันเนี้ยค่ะอยู่ๆครูกวคิดหลายคนนะคะ รอดพ้นจากชีวิตแย่ๆจากการเก็บหินนะธุรกิจล้มธุรกิจไม่ได้ล้มหรอกแต่ธุรกิจอะไปต่อ,อยากหรือว่าอะไรก็มาเป็นก็ได้เงินจากทางอื่นทางอื่นทางอื่นกลายเป็นร้อยล้านอะไรเงี้ยหลายร้อยล้านจากการเก็บหินนะคะนี่พูดเรื่องจริงนะคะมีตัวตนด้วยนะพี่เนาะใช่หรือหลายคนได้หนี้คืนจากการเก็บหินหลายคนมีชีวิตเปลี่ยนไปสามีให้เงินสามีเปจากการเก็บหินหลายคนทุกคนเอาเป็นว่า มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้เพราะถ้าเชื่อมันก็ได้เพราะถ้าไม่เชื่อมันก็ไม่ได้เหมือนครูบอกว่าอันนี้อร่อยมากคุณก็เชื่อว่าอร่อยแต่คุณไม่รู้รสชาตินั่นแหละประมาณแบบนั้นเลยแต่จะดีไหมถ้าครูบอกว่าเนี่ยอร่อยนะคุณก็เฮ้ยอร่อยเหรอแล้วคุณก็ไปหามากินเฮ้ยอร่อย,อยจริงว่ะอย่างเงี้ยดีกว่าไหมอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้